สวัสดีครับ ผมนวพลจากบริษัท New Road Edutainment นะครับ ผู้ให้บริการการแนะแนวเรียนต่อต่างประเทศจากสมาพันธ์สหรัฐอเมริกานะครับ หรือเรียกว่า NACAC ก็คือ National Associate of College Admission Counseling นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องการ transfer นะครับ ตัวผมเนี่ยเรียนอยู่ที่เมืองนอกมา แล้วเคย transfer ไปประมาณรอบหนึ่งหรือ สอง รอบ ประสบการณ์ในการ transfer ก็คือ สมมติว่านักเรียนเรียนที่สถาบันกอไก่นะครับ แล้วนักเรียนรู้สึกว่าเอ้ยวิชามันไม่เหมือนกันที่คิดเลย หรือว่าอยากจะเปลี่ยนสาขา อันนี้เราก็สามารถย้ายมหาลัยได้หลังจากที่เรียนครบ สอง ปีนะครับ หรือว่า ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ หน่วยกิตนะครับ เรื่องข้อจำกัดของการ transfer นะครับ สมมติว่าเราเรียนมหาลัย A แล้วมหาลัย B เนี่ยไม่มีวิชานี้ก็คือ transfer ไม่ได้ หรือว่าถ้าเกิดนักเรียนเรียนภาษาอังกฤษที่มันเป็นของ อี เอส แอล ตัวนี้เนี่ยก็ไม่สามารถ transfer ได้ อย่างไรก็ดีนะครับ จี พี เอ ที่นักเรียนต้องใช้เนี่ยควรจะมีขั้นต่ำอย่างน้อยประมาณ สองจุดห้า นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมหาลัยแบบสูงๆ มากๆเนี่ยอาจจะขอประมาณ สามจุดศูนย์ ถึง สามจุดสอง นะครับ วันนี้เราก็จะมี สี่ มหาลัยนะครับที่เราแนะนำนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมหาลัย Iowa State University นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ rank ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ของมหาลัยในสหรัฐทั้งหมดนะครับ มหาลัยนี้นะครับเป็นมหาลัยที่ตัวผมเคยเข้าไปเรียนสาขาฟิสิกส์นะครับเขาก็จะเด่นเรื่องของสาขาวิทยาศาสตร์และวิศวะนะครับ ที่นี่ก็จะมีทุนเยอะครับทุนแบบนักเรียนปีหนึ่งเนี่ยก็จะลดได้ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ขึ้นอยู่กับทางความสามารถของนักเรียนนะครับ มหาลัยนี้ดียังไง มหาลัยนี้นะครับก็จะอยู่ในทางภาคกลางของสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่าครองชีพต่ำจำได้ว่ามีร้านอาหารไทยอยู่หน้ามหาวิทยาลัยนะครับ อร่อยมากๆเลยครับ อันนี้ก็สะดวกสบายนักเรียนไทยก็เยอะ ส่วนใหญ่นักเรียนที่เข้าไปเรียนเนี่ยนักเรียนทุนปริญญาเอก หรือว่าพวก postdoc ของมหาลัยในเมืองไทยทั้งหลายนะครับ ก็จะมาเรียนอยู่ที่นี่นะครับ ต่อไปคือมหาลัยยูทาห์นะครับ
Go Utah!
University of Utah ชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นมหาลัยของยูทาห์นะครับ อยู่ในเขตภาคกลางนะครับ อยู่ในระดับ rank ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ของสหรัฐอเมริกานะครับ มหาลัยนี้ดียังไงสำหรับรายวิชานะครับ Business School ของเขานะครับอยู่ที่อันดับที่ แปด ค่าตั๋วเครื่องบินนะครับก็ไม่แพง ถ้าเกิดสมมติว่าไปนิวยอร์กนี่ก็อาจจะอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ แต่ว่าที่นี่ สามหมื่น กว่าบาท ถ้าเกิดใครจะไปเรียนสาขาบริหารเนี่ยต้องแนะนำเลยว่าที่นี่เยี่ยมมากๆนะครับ ต่อไปมหาลัยที่ สาม ที่เราแนะนำของ transfer นะครับก็คือมหาลัย Urban University นะครับ rank ของมหาลัยอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยห้า นะครับจากการจัดอันดับของมหาลัยทั่วประเทศของสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีอยู่ประมาณ สี่พัน ที่ ที่เนี่ยโดดเด่นเรื่องอะไรเป็นเมืองใหญ่นะครับ อยู่ที่ทางภาคใต้ของที่อเมริกานะครับอยู่ที่อลาบามานะครับใครที่ไม่รู้ว่าอลาบามาคืออะไรก็ ลองนึกถึงนะครับเอ่อ Forrest Gump หนังเรื่องนี้นะครับ แล้วก็โดดเด่นด้านบริหารและวิศวกรรมนะครับเขาจัดอยู่ในระดับที่ ห้าสิบเจ็ด จากการจัดอันดับทั้งหมดนะครับสำหรับใครที่อยากเรียนเศรษฐศาสตร์นะครับ ที่นี่เนี่ยเศรษฐศาสตร์เนี่ยอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ของทั่วประเทศนะครับ ค่าครองชีพของเขาก็ถูกถูก ถ้าเกิดน้องจะไปเนี่ยก็คือต้องได้เกรดอย่างต่ำ สองจุดห้า ขึ้นไปถึงจะโอนหน่วยกิตได้นะครับ มหาลัยสุดท้ายนะครับสำหรับการ transfer ที่เราแนะนำมากที่สุดก็คือ มหาลัย SUNY at Buffalo นะครับหรือเมืองไทยเข้าใจคำว่า State University of New York นะครับ ก็จะอยู่ทางภาคตะวันออกของสหรัฐอเมริกา ก็คือเขตทางตะวันออกของนิวยอร์กนะครับ มหาลัยนี้น่าสนใจยังไง เป็นมหาลัยที่ rank สูงมากๆ แล้วก็มี connection ต่างๆ rank อยู่ที่อันดับ เจ็ดสิบหก ของสหรัฐอเมริกานะครับ วิชาที่สูงที่สุดของมหาลัยนี้ก็คืออันดับที่ ห้าสิบเจ็ด ในสาขา Engineering นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็ยังต้องทำเกรดยังต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า ถึงจะโอนหน่วยกิตได้นะครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องทุนของมหาลัยนี้ก็อย่าลืมติดต่อมาที่ inbox ได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับน้องๆ หนูๆ คนไหนที่สนใจจะไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นซัมเมอร์หรือว่าจะเป็นทำเรื่อง port นะครับ อย่าลืมมาที่งานเด็กดี Study Abroad นะครับ อยู่ที่ไบเทคบางนานะครับบูธเราอยู่ที่ เอส หนึ่ง นะครับ วันที่ สิบสอง สิบสาม ของเดือนตุลาคมนะครับ ทางเราก็มีกิจกรรมมากมายเข้ามาได้นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ